วันนี้ผมอยู่ภาค2นะต่อกันเลยนะ โอเคนี่คือการตีหมัดของอีริฟหมัดเพลิงคือ อีริฟหมัดไฟหมัดเพลิงอีริฟหมัดเพลิงหมัดไฟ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 อ่ะนี่มัน ตีมอนตัวไหนไม่รู้โอ้โหขั้นเทพครับตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ครับ เราก็เตรียมตัวจะออกแล้วเย่ออกไปแล้วตอนนี้ต้องหนี อีริฟหมัดเพลิงหมัดไฟอีริฟหมัดเพลิงหมัดไฟอีริฟหมัดเพลิงหมัดไฟ ริฟหมัดเพลิงหมัดไฟอีริฟหมัดเพลิงหมัดไฟอีริฟหมัด สำหรับเรื่องยาคณะสำรวจนะผมคือ สามารถใช้ได้ในคณะสำรวจหรือกำลังลงดันใน Wonderland เท่านั้นนะครับ หรือลงดันอื่นๆก็ได้แหละแต่ขอให้มันต้องลงแบบคณะสำรวจนี่เราจะใช้ได้นะคือยาหน้าตาแบบนี้ น่าจะให้ดูทุกคน แต่ถ้ามียาเห็นไหมยาที่มันสีขาวๆเนี่ยสีแดงสีฟ้าเนี่ย เมาส์มาให้ดูหน่อยครับเมาส์เดี๋ยวหาเมาส์นี่นะตรงนี้นะคือ ยาคณะสำรวจแต่ตรงที่ดำๆเนี่ย คือยาที่ ใช้ใน ทั่วไปนะ นี่ตังดูได้นะเป็น แสนเลยนะได้เยอะมาก ปั๊มได้ดีเลยนะนี่ EXP โคตรปั๊มเลย โอเค เราจะมาถ่ายจนจบ ดันเลยดีกัน เอื้อตาย กดอันที่สองนะเพื่อฟื้นหน้าประตู ใช่ปะ ใช่ด้วย นี่ EXP ก็จะลดไปนะแต่นิดเดียวเอง ฆ่ามันสัก10ตัวได้นะแล้วก็
4:30 ก็ทำคิ้วขมวดโอ้โห4:30แล้วค่อยนี่โอ้โห
เอื้อตายอีกแล้ว แปลว่าโหดมากเลยนะคือ เราไม่ควรจะมาที่นี่
ทำท่าจะไอ้นี่เลยอะ
เราไม่ควรจะโอ้ย แป๊บนึงแม่ถ่ายคลิปอยู่ เราไม่ควรจะ ไปตีมอนได้นะหากเราเลเวล60อยู่แต่ถ้าเป็นประมาณ66นะก็ตีมอนได้โอ้โหสวยละโอ้ย สวยแล้ว มาปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง ตาไปแล้ว โอเค ทีเกียง นี่คือ status คนในปาร์ตี้นะ มองไม่เห็นแล้วคนเล่นนี่ status นี่ตายอีกแล้ว นี่คือคนเวลกากมาลงวันเดอร์เขาก็เลยเป็นแบบนี้นะ โอ้ยดันคงไม่จบนะ สำหรับวันนี้เราก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ